อธิบายปีศาจจาก DOORS ทั้งหมด part ที่ หกสิบ Eyestalk Eyestalk มีลักษณะเป็นต้นไม้สีขาวที่มีดวงตาตามลำต้นและมีเถาวัลย์มาพัน มันจะโผล่มาเฉพาะในโซนข้างนอกหรือ outdoor เท่านั้น เมื่อผู้เล่นเริ่มเจอต้นไม้ที่มีดวงตาแสดงว่าผู้เล่นใกล้จะได้เจอมันแล้ว ยิ่งเจอต้นไม้มีตาเยอะมากเท่าใดก็จะยิ่งหมายความว่าผู้เล่นใกล้จะได้เจอมันมากขึ้น จนกระทั่งผู้เล่นได้ไปถึงห้องที่มีพื้นที่ขนาดกว้างและมีโคมไฟกับขอนไม้ตรงกลาง นั่นแหละคือถิ่นของมันและเมื่อผู้เล่นได้ไปเปิดประตูถัดไป ขอนไม้ก็โง่ตรงกลางที่ดูไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรก็จะมีเถาวัลย์เลื้อยมาพันเป็นมือเป็นตีน มันจะตบตูด มันจะตบตัวเองก่อนหนึ่งทีจากนั้นก็จะเริ่มวิ่งไล่ผู้เล่น ผู้เล่นจะต้องคอยวิ่งหนีจากมันไปเรื่อยๆ โดยระหว่างทางก็อาจจะเจอกับช่องแคบที่ผู้เล่นต้องย่องถึงจะผ่านไปได้ ได้เดินเข้าไปยังกระท่อมไม้หรือเดินข้ามแม่น้ำหรือทางแยกที่ผู้เล่นต้องหันซ้ายหันขวาเร็วๆเพื่อดูว่าทางไหนไปต่อทางไหนเป็นทางตัน แต่แย่ที่สุดคือบริเวณที่กำแพงกับพื้นจะเป็นหินแบบนี้ นอกจากที่มันจะมีสิ่งกีดขวางมาวางสเปะสปะ ก็จะยังมี snare ตามพื้นที่หากเดินมาดูก็อาจจะเหยียบได้ตีนแหยกอยู่กับที่ได้ ถ้ามันมาถึงตัวผู้เล่นเมื่อไหร่ก็เตรียมตัวกลายเป็นปุ๋ยต้นไม้ได้เลย ที่ส้นตีนที่สุดคือบางครั้งบริเวณนี้มันจะมืดทำให้มอง snare ยากมาก แต่ก็ยังดีเพราะตรงห้องของมันจะแจกตะเกียงให้ทุกครั้ง เมื่อผู้เล่นวิ่งไปได้สักพักทางเดินก็จะเริ่มเลี้ยวไปทางซ้ายและจะได้เจอกับพื้นที่ต่างระดับที่จะมีสะพานขาดตรงนี้ พอถึงจุดนี้จะมี cutscene ที่ผู้เล่นกระโดดลงมาแต่ดันลุกไม่ขึ้นและดูเหมือนว่าจะเสียท่าให้กับ Eyestalk แต่ก่อนที่มันจะกระโดดลงมาทุ่มตัวใส่ผู้เล่นแบบ five star frog splash แบบในรายการมวยปล้ำมันก็ถูก Groundskeeper ทำการ อาร์ เค โอ ด้วยการโผล่มาสับร่างจนขาดสองท่อนแบบแนวตั้งเป็นอันจบวายอยากจะเกิดแต่ถูกคุมกำเนิดซะก่อนกดติดตามสารพัดที่หกสิบเอ็ด